ดังแก๊ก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 
ฮะ ในเครื่องเหรอมั้งก็รู้เรื่อง
ดึงไง
แม่นบ่
ถอดสายพาน
อืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยส่งไปให้ฟังเดี๋ยวข่อยส่งไปให้ฟัง
ไปว่าไงสมัยไทยทักบ่
อืม
เจอสั่งใหญ่
ผมบอกงานในเราเราผมบอกไม้งานในเรา
เอาบ่ได้ปิดไอ้อันนั้นบอก
Youtube นอน
อย่าไปกุญแจเด้อ
อย่าปิดกุญแจนะ ว่าได้ล็อกเก่าเด้
เอาใจยากจัง
ก็ต้องถอดหมอน้ำก่อนหมอนี่
ตอนใส่จะใส่ยังไงล่ะนี่
โอ้เอาใจยากจังละ
มันแคบเกินเนาะ
ไอตัวล่าง
เจอแพ้นี่เอาไป
ก็นายสั่งไงบอกโซลอลินย้อน
อ้าว คิดเหมือนกันเลย จะบาป ใช่เลย
พี่ปั๊มมองได้ ท้ายหนาเครื่องยังไง
นี่แหละมอง มองใบพัดนี่แหละ
นี่ไงนางเครื่อง มองไม่เห็นล็อกมันติดมันบัง
ต้องเอาออกจากใบพัดบอก
แม่น
ถ้าเที่ยวออกได้
ออกได้
จะคนเขาเหล็ก โอ้ยถอดถอดสายพานออก ถอดสายพานออกแล้วก็สตาร์ทเบิ่งก็ฮู้แล้ว แต่มันยังดังอยู่ก็แสดงว่าบ่แม่นลูกปืนแล้ว
เขาจะใหญ่ดีเลยสบาย
ตัดปะ
ทั้งหมด
ว่าไง
ก็พอเปลี่ยนใหม่อยู่
โดนใบพัดหรือเปล่า
ก็พอเปลี่ยนใหม่อยู่นั่งกับสายพานนี่บ่
อ้าว
ต้องถอดพัดลมเปล่าเนี่ย
ซื้ออะไรไม่ได้เลยจะจะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
สไลด์ออกมาก็สไลด์มาไหม
อันนี้ก็แก้ฟ้าเลย หน่อยคุณ
ดึงไหนบ่คุณน้อง
ฮะ
ดึงไหนบ่
ดึงออกบ่
แม่น
ออกแค่ไหนไม่ค่าพัดลมอยู่
วิ่งขึ้นบ่ นี่ไหน
อ๋ออะไรจริงบ่ เอารีบผ้าพัดลมหมุนบ่ บ่เกี่ยวกันไหมบ่พัดลมมีพี่ปั๊มอยู่
เราต้องเอาสายพานออกเดี๋ยว ติดอย่างนี้ โอ้ ลองเขียวก็ใช่มาติดอีกเนาะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ออกสายพาน
โอ้ยคนถ่ายก็ไม่ถามช่างเลยทำอะไรอยู่
คนถ่ายต้องพูดรู้ ถาม
มันก็ต้องถามช่างไง เออเขาจะได้รู้ว่ากำลังทำนี้ทำนี้อยู่
โอ้ดีว่า
เขาไม่ถามโอ้ยมันเป็นยังน้องช่าง
เออมันจะดังขนาด
เอ๊ะ มันเป็นหยังดอกไปสตาร์ทมึงมาเลย
สตาร์ทฟังดูสิ
แตกรายงานนะ
แตกแล้ว
สตาร์ทฟังดู
เป็นเจะบาดที่เป็นไร
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรติดค้าง
มันตึงเนี่ยว่ามันเค็งเนี่ยว่าโซลารินนะ
โอ้ไม่ได้
ตัดตัดจะขอคือยังจักรยานบ่ได้บ่
มันจะมีตัวนั้น
ต้องเปลี่ยนทั้งชุดอ่ะ
ตัวหนีบมัน
มีตังเปลี่ยนหรอกเส้นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แพงเท่าไหร่หรอ
ไม่เคย เคยซื้อ
ไม่หาใช่แล้วชัด
ยังดังเหมือนเดิมเนี่ยดังแถวนี้ ไม่หา
แถวนี้
นี่มันดังแถวนั้นแหละ
หัวฉีดไหม
ไม่เหรอ
เดี๋ยวเอาเนี่ยเอาฟังมาฟัง เนี่ยเสียบหูเลย
ได้ยินเหมือนแถวนี้ ในเครื่องข้างบนนี่แหละ
เดี๋ยวหลังเบิกนะ ข้างในเนี่ยตามฟังที่ไหนยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กมันเนาะ แต่ถ้าด้านนี้จะดังแต่ยินเสียงถูนะ
แหวนหลุดสูบป่ะ
แม่น โซ่แล้วมันถู ส่วนมากรีโวมันสีดังข้างหน้าไง
แต่ว่าเครื่องนี่ เครื่องเรากัน
โอ้ข้างล่างเห็นดังชัดเลย
โถมันอยู่ช่วงไหน
นี่น่ะ
นี่เรื่องข้างหน้าพวกนี้
โอ้แล้วได้ยิน
เร่งเครื่อง เร่งเครื่องมันดังบ่
ดังแต่ดังน้อย
ดังน้อย
คือขี่มอเตอร์ไซค์สู่กัน
นี่ไปจอดความหมดผิดแล้ว
โอ้ผมขี่ได้ทางไกล
อันรถมันไม่ได้จอดนะ นั่งรถติดเบิ่งติดแหละ
อ่อนนนทบุรีกลับมา ก็แค่ลงไปครึ่งชั่วโมงมีคนดูแล้ว สองคนแล้ว เพิ่งสามสิบนาทีเอง มาหยอดชั่วโมงผมมันคือบ่ขึ้นวะ โอ้มันนี่หยอดโต๊ะ
ใช้ได้ไหม
นี่เลย เอามาดึงออกมา
ฮะ